จ้าเอพี่น้องมาพ้อกันกับปุ้ยอุดรลูกจ้างพาเพลินอีกแล้วเด้อ พี่น้องมื้อนี้ปุ้ยได้แกงหน่อไม้มาพี่น้องได้แกงหน่อไม้ มากินกับตำบักถั่วพี่น้อง กินกับตำบักถั่วพี่น้อง แกงหน่อไม้ปุ้ยอุดรซื้อมาคือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นดอกบ่มีเวลา <laughs> ถุงละยี่สิบบาทซื้อมาสองถุงคือเก่าล่ะพี่น้อง มีหยังแน่พี่น้องแกงหน่อไม้นะเอามาเบิ่งใกล้ๆดูแกงหน่อไม้อีสานบ้านเฮาพี่น้องถุงละยี่สิบบาทปุ้ยอุดรซื้อมาสองถุง ยี่สิบบาทพี่น้องได้เห็ดหูหนู ไอ้ฟักทองพี่น้องได้ฟักทองแล้วกัน หน่อไม้ธรรมดาเนี่ยแหละพี่น้อง แล้วก็กำตำบักถั่วพี่น้องปุ้ยอุดรซื้อมาคือกันพี่น้องตำบักถั่วบ่มีเวลาเฮ็ดดอกพี่น้อง ปลาทอด ไปคลองสวนเมื่อวานนี่พี่น้อง แม่แฟนให้มา ก็เลยทอดมากินกับตำบักถั่วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องกินจังซี่แหละพี่น้องออกกะมากินแล้วก็นอน ตำบักถั่วพี่น้องบ่ได้ซื้อข้าวมาดอกปุ้ยอุดรถนัดกินได้ดอก อืม บ่แม่นพี่น้อง ออกมาซ่า ข้าวเหนียวมันเหมิดมีแต่ข้าวเจ้านะปุ้ยอุดรก็เลยบ่ซื้อมา อืม ได้แกงหน่อไม้มา อืม เสียดายว่ามีข้าว ข้าวเหนียวมันหมดพี่น้อง ปลาเค็ม ไปบ้านห้องสวนบ้านแม่แฟนให้มา กรอบ ปลานิ่น อืม โอ้ย น้ำเก๊ก อิ่มแล้วพี่น้อง ไปกินข้าวพร้อมแฟน <laughs> แฟนเห็นเรากินอยู่ซักผ้าอยู่พี่น้อง สั่นปุ้ยอุดรก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละก็พี่น้องไปหากินข้าวพร้อมแฟนปุ้ยอุดรมากินเป็นหมู่พี่น้องซื่อๆคิดฮอดน่ะนะ ก็ ขอบคุณอันผู้กำลังติดตามรับชมปุ้ยอุดรอยู่เด้อพี่น้องเด้อที่เขามาให้กำลังใจกันบ่ทิ่มกัน ปุ้ยอุดรกันสิค่อยค่อยๆทยอยกลับไปเด้อพี่น้องเด้อซาแน่เพราะว่าปุ้ยอุดรมีงานประจำเฮ็ดพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์ปานใดแต่ว่าคันมีเวลามาแล้วปุ้ยอุดรก็ฟ้าวมาตอบคอมเมนต์ให้พี่น้องอยู่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าหนีจากกันไปไสเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แล้วสั้นการจังใดแล้วปุ้ยอุดรก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องมื้อนี้ปุ้ยอุดร มาหยอกพี่น้องซื่อๆแล้วสั้นปุ้ยอุดรไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปกินข้าวต่อเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้แหละเด้อบ๊ายบาย